เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนด้วยตัวเองไม่ต้องไปเปลี่ยนก้านใหม่ประหยัดกว่าเดิมเยอะใช้ไขควงงัดตรงนี้นะครับเนี่ยมันมี ล็อกอยู่ตัวนี้นะครับงัดแล้วก็ดันขึ้นนะครับ แล้วก็ ดันไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็หลุดออกนะครับนี่นะครับเป็นก้านออกมาแบบนี้จะเห็นว่ายางนี่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับมันฉีกขาดหมดแล้ว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางกัน เราไปดูวิธีกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ ต้องดึง ยางตัวนี้ออกมาก่อนนะครับซึ่งมัน มีแผ่นเหล็กรอง ไว้นะครับด้านล่างนี่นะครับมันจะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับดึงออกมาเลยนะครับดึงถ้าดึงไม่ได้ให้ใช้สบู่นะครับเอาไปแช่สบู่ก่อนนะครับแล้วก็ เอาเหล็กออกมานะครับเนี่ยเหล็กที่มันสอดอยู่ ตรงร่องยางตรงนี้นะครับดึงออกมาเป็นเหล็กมันจะมีอยู่สองข้างดึงออกมาทั้งสองเลยนะครับจากนั้นเราก็หยิบยางอันใหม่มานะครับแล้วก็สอดเหล็กเข้าไปให้มันตรงร่องเหมือนเดิมนะครับทั้งสองด้านเลยจะเห็นว่าเหล็กมันจะมีด้านโค้งนะครับ หันด้านโค้งเข้าแบบนี้นะครับ ให้ครีบของยางมันอยู่ตามแนวโค้งของเหล็กแบบนี้เพื่อจะไปสัมผัสกับกระจกหน้ารถยนต์จากนั้นหยิบก้านขึ้นมาแล้วสอดยางกลับเข้าไปให้เรียบร้อย มาดูที่ด้านล่างนะครับมันจะมี ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับมีร่องแล้วก็ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราจะต้องใช้นิ้วโป้งของเรานะครับดันดันเข้าไป ดันตรงปลายเนี่ยนะครับ ดันเข้าไปนะครับให้สุดมันจะลงร่องกันพอดี จากนั้นนำก้านที่ประกอบยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปติดตั้งที่ตัวจับก้านปัดน้ำฝนแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้ง กด ตัวล็อกของมันเข้าไป ดังแกลกนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนด้วยตนเองแบบนี้ เสียค่าใช้จ่ายแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ